รถตู้ Commuter ค่ะ เครื่อง 3.0 ดีเซล คันนี้ใครหารถต่อยอดธุรกิจเนี่ยจัดไปได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 13,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีงามมากเลยนะคะ 769,000 รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมในคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแอนอีกเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลยค่ะ สาขาที่1นะคะเพชรยนต์สำนักงานใหญ่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้แอนมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่อยากให้พี่ๆชมกันนะคะ เป็นรถที่สามารถนำไปต่อยอดธุรกิจได้เลยนะคะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากรถตู้ Commuter 3.0 เครื่องดีเซลคันนี้นะคะ ก่อนจะไปชมในคลิปเต็มนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามพวกเราเพชรยนต์กันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถตู้ Commuter 3.0 เครื่องดีเซลค่ะ เป็นรถปี 2018 นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยสำหรับคันนี้นะคะ สายเหยียบเนี่ยต้องจัดไปได้เลยสำหรับคันนี้ เลขไมล์แค่ 130,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ราคาตั้งขาย 769,000 ผ่อนเริ่มต้น 13,000 บาท ขอเงินเดือนเป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถตู้คันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นสีบลอนด์เงินแบบรอบคันเลยนะคะ ตัดดำนะคะ หูกระจกมองข้างเป็นสีดำให้ด้วยสวยครบเลย ไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ โคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ครบเรียบร้อย ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าใครที่ได้ไปเนี่ยคันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ๆนะคะ ถือว่าสภาพเนี่ยสวยครบพร้อมใช้เลย หูกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยสำหรับคันนี้ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 2021 ส่วนยางเนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลย เดี๋ยวเราจัดเปลี่ยนให้นะคะ ซุ้มโช้คต่างๆนะคะ ถือว่าสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้สำหรับรถตู้ Commuter เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะคะสำหรับด้านในนะคะ เบาะด้านหน้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้ออกสีครีมนิดนึงนะคะ ถือว่าสวยครบเลยพี่ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวดูน็อตนิดนึงนะคะน็อตที่เสา A นะคะ ไม่มีรอยแกะขยับเขยื้อนใด ๆ เลยนะคะ ไม่มีรอยขันไขเลย รับประกันได้ว่ารถตู้คันนี้ไม่มีชนมาแน่นอน ที่สำคัญด้านข้างม่านมีให้ครบเลยนะคะ นี่น็อตต่างๆ อยู่ครบทุกจุดเม็ดอาร์ตนะคะ ถือว่าพร้อมใช้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยพี่ๆนะคะสำหรับใครที่หารถแต่งเนี่ยถือว่าคันนี้แต่งตกแต่งได้แบบว่าพอดิบพอดีเลยนะคะ ไม่ได้เยอะเกินไม่ได้น้อยเกินเลยสำหรับคันนี้ เบาะเนี่ยค่ะคันนี้ได้เป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะตึงๆสวยๆเลย ถือว่าสภาพเนี่ยสวยครบพร้อมใช้เลย บาร์เนี่ยคะตกแต่งด้วยลวดลายมาให้ ถือว่าสวยน่ารักเลยสำหรับคันนี้บาร์มีมาให้ได้ใช้นะคะ แล้วที่สำคัญด้านบนนะคะ มีหน้าจอด้านกลางมาให้ด้วยพี่ๆนะคะหน้าจอกลางนะคะ อันนี้สามารถแบบว่าร้องคาราโอเกะหรือว่าจะใช้งานต่างๆ ได้เลยคุณพี่นะคะเดี๋ยวให้ดูซีลยางนะคะสำหรับคันนี้เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ของขอบฝาประตูเนี่ยไม่มีรอยบุบเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ มั่นใจได้แล้วว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่มีรถชนหนักชนข้างมาแน่นอนนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบทุกจุดเลย ย้ำราคาอีกหนึ่งรอบ 769,000 เท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายนิดหนึ่งนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ โคมไฟนะคะก็ตามสภาพใช้งานเลยพี่ๆนะคะ ตรงไหนเสียหายตรงไหนชำรุดเราดูแลให้หมดนะคะไร้กังวลได้เลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูด้านท้ายนิดนึงโอ้โห นะคะขนาดผู้หญิงตัวเล็กๆยังเปิดได้เลยพี่ๆนะคะนี่เบาะนะคะด้านท้ายเนี่ยตึงๆเลย เป็นเบาะหนัง 3 แถวสำหรับคันนี้แอร์แบ็ก2ใบนะคะจัดมาให้เรียบร้อยเลย ทุกอย่างสภาพของรถเนี่ยถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ด้านบนแอร์นะคะมีมาให้ถึงตอนหลังเลยรวมถึงลำโพงด้วยนะคะ ทุกอย่างถือว่าสวยครบเลยพี่ๆนะคะนี่ถังนะคะดับเพลิงนิรภัยมีมาให้เรียบร้อย พรมต่างๆ สะอาดสะอ้าน พร้อมใช้นะคะ ตรงไหนไม่โอเคนะคะ เราดูแลให้หมดนะคะ ด้านท้ายเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบทุกจุดนะคะพี่ๆขานะคะ แล้วก็โช้คนะโช้คสำหรับประตูท้ายเนี่ยไม่มีรอยเลยนะคะ ม่านด้านท้ายมีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะ สวยครบจริงๆ ใครชอบใครถูกใจ ก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ด้านในนิดหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าเลย คันนี้นะคะด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆเลย โครงสร้างตัวรถเดิมแท้โรงงานแน่นอนมั่นใจได้เลยนะคะเดี๋ยวดูเลย พี่ๆสำหรับคันนี้อ่ะ นะคะคันนี้นะคะพี่ๆขาขออนุญาตนะคะขึ้นนิดหนึ่งนะคะโอ้โหนะคะครั้งแรกเลยนะคะที่ฉันขับเลยได้ไหมไม่ได้ นะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นแบบ power นะคะ airbag 2 ใบเครื่องเล่นเนี่ยเป็น CD นะคะยังใช้งานได้อยู่นะ AM FM ก็ยังใช้ได้นะคะคันนี้เป็นเกียร์แบบ manual นะคะโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลยสำหรับคันนี้นะ ด้านกลางนะคะตรงกลางตรงนี้ เป็นอันนี้ยกขึ้นได้ไหมคุณ ได้ใช่ไหมเดี๋ยวอันอาจจะไม่ได้ยกให้ดูนะพี่ๆขานะคะต้องขออภัยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ หน้าห้องเครื่องใช่ไหมได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะนี่คุณขาขอดูนิดนึง นี่ตรงนี้มีหูกระจกปรับไฟฟ้าอยู่ด้านนี้นะพี่ๆบางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะคะจะอยู่ด้านนี้เลยเดี๋ยวเราให้ดูน็อตตรงนี้นิดนึงไหม นะคะน็อตสำหรับฝั่งนี้พี่ๆเม็ดอาร์ตต่างๆน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะขันไขเลยนะคะ มั่นใจว่ารถตู้ของเรานะคะที่เพชรยนต์เราไม่ได้ซื้อรถทั่วไปมานะพี่ๆเราซื้อเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะเล่มทะเบียนรถทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะดิฉันขอลงนิดนึง มาต่อกันที่ฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวมาดูด้านในกันเลย ว่าฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยนะคะปั๊มเบรกปั๊มลมต่างๆนะคะเนี่ยไม่มีรอยแกะขยับเลยน็อตต่างๆนะคะซีลทางมะพร้าวอยู่ครบทุกจุด ไฟแท้เดิมโรงงานไทยโคยโตะติดตั้งมาจากตัวรถเลยสำหรับคันนี้นะคะนี่หม้อน้ำต่างๆนะคะโตโยต้าโลโก้ตรงนี้ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหน้ามาแน่นอนนะคะหม้อน้ำนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ถือว่าอยู่ครบพร้อมใช้มอกสติกเกอร์ยังอยู่ครบค่ะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆ ไม่มีรอยบุบเบี้ยวเลยนะคะโตโยต้าโลโก้ฝากระโปรงยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องนิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะหน้าห้องเครื่องยนต์สำหรับคันนี้เลยพี่ๆเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะว่าเครื่องยนต์เนี่ยสภาพพร้อมใช้ขนาดไหนนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันรอยเยิ้มใดๆเลย เครื่องเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ครบพร้อมใช้น็อตทุกตัวไม่มีแกะขยับจากตัวเครื่องเลยนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คานต่างๆเนี่ยอยู่ครบทุกจุด ซีลยางยังอยู่ครบสครับเพจนะคะ ยังอยู่ครบเลยพี่ๆมั่นใจได้เลยนะ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอไม้มาแน่นอนนะคะสำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปแล้วใครที่เห็นคลิปนี้ถูกใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าแคปรูปนะคะเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย คันนี้ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ รถตู้ Commuter 3.0 เครื่องดีเซลนะคะ ปี 2018 เลขไมล์แค่ 130,000 กิโลค่ะ ราคา 769,000 ผ่อนเริ่มต้น 13,000 เท่านั้น ขอเงินเดือนเป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ใครหารถตู้สวยๆนะคะ สภาพพร้อมใช้ต่อยอดธุรกิจครอบครัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอนแล้วก็ทีมงานของเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ